ไปพูดถึงหมอลำคนนี้แล้วทำไมคุณถึงมาพาดพิงถึงคนไทยอะ ไอ้คำขอโทษนะมะลิ ไอ้คำที่คุณบอกว่า คนที่เป็น FC หมอลำคนนี้เนี่ย หัวโบราณ โง่ ตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังจะโดนด่า คุณกำลังจะโดนแบบ โอ้โห
โดนแล้วค่ะ โดนแล้ว
เออ แล้วคุณรู้สึกยังไง ทำไมคุณถึงพูดคำนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่า โอ้โห คำนี้คนไทยถือมากนะ
มันเคยมีปัญหาแบบนี้เยอะมาก ไทยลาวนะ ไม่ไทยพูด ลาวพูด ไม่ลาวพูด แต่ไทยพูดว่าสิ่งที่เราพูดไปคือเราไม่ได้เหมารวม แล้วก็จะมีบางเขา FC เขาบางคนนะ มาพูดว่า ด่าว่าเราแรง ด่าว่าเราอย่างนี้ หน้าลิงบ้างอะไรบ้าง แบบด่าเยอะมากนะ คือที่เราพูดกับคนไทยบางส่วนนะ บางส่วนที่เป็น FC เพราะว่าคนที่ไม่ FC น้องก็มีนะคะ บางที FC มันก็เกิน บางทีไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ บางทีคุณชอบเขารักเขา ไม่จำเป็นต้องว่าต้องเอาคนนู้นคนนี้มาชอบ แล้วบางทีเราไปว่าอะไร คุณต้องรับฟัง ไม่ใช่ว่าคุณจะให้เขาดีอย่างเดียว คุณจะให้เขาเป็นอย่างนี้แบบที่คุณอยากให้เป็นนะคะ
คือ
ก็บางส่วนถ้าคนใดที่เขาฉลาดก็มีเยอะมากเลยค่ะ คือเราได้ด่าไปแล้วไง
ที่สิมาเว้ามื้อนี้ก็คือ หนึ่ง เรื่องงานครับ งานในไลฟ์นี้ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการปั่นกระแส เป็นหยังต้องว่าปั่นกระแสครับ ก็เว้าให้พี่น้องฟังว่า มันมีหลายกระแสเด้ที่ปั่น <laughs> แม่นบ่ลูก เออ
ก็หลายกระแสดีและกระแส
เอ้า
พ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ที่ทางฝั่งลาว มื้ออื่นเนาะ
ฮะ
พ้อกัน
แม่นอยู่บ่
จวด
ปาดโธ่ เอ้า เอ้ย มื้ออื่นเลยบ่ โอ้ ลูกสาวมันคือใจฮ้อนบ่พอแล้ว
จวด บอกได้คำเดียวว่าจวด
มีพี่น้อง
ได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่า
สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือน แล้วก็ขอบคุณทุกๆ FC ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทย ประเทศลาว หรือว่าประเทศใดๆก็ตาม ที่มาซอยป้าเดือนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ วันนี้เนาะ ป้าเดือนก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของสาวลาวที่กำลังด่าประเทศไทยอีกแล้วนะคะ อยู่ในขณะนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเป็นดราม่าเดือดกันเลยในทุกๆโซเชียล แล้วก็ทุกๆคนในประเทศไทยที่เธอออกมาด่าคนไทยว่าเป็นคนโง่นะคะ ไร้สมอง เป็นคนหัวโบราณนะคะ ตอนเนี้ยเธอกำลังจะได้ดีมีความสุขแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าของวงดนตรีกำลังจะไปแจ้งความให้กับเธอแล้วนะคะ สาวลาวคนนี้เนี่ย ป้าเดือนคิดว่าเขาต้องมีความอิจฉาอะไรอยู่ในใจที่แบบว่า ไม่มีความสำเหนียกตัวเอง มีแต่ความอิจฉาคนอื่นอยู่ในใจ มีแต่ความอิจฉาริษยาเนาะนะคะ เธอเป็นคนที่ มีความอิจฉาอยู่ในตัวมากมายเลยนะคะ แล้วก็สร้างกระแสดราม่าให้กับคนอื่นๆ ให้กับนักร้องสาว คือนักร้องของคำล่า ลำตะคอน ที่เธอเป็นนักร้องตอนนี้กำลังจะโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่ในวงดนตรี ในวงหมอลำเพชรบ้านแพงนะคะ เขากำลังที่จะสร้างเธอให้เป็นดาวดวงเด่นขึ้นมา แต่เพื่อนคนนี้เนี่ย พอเห็นเพื่อนคนนี้ได้ดีก็เกิดความอิจฉา แล้วก็อยากที่จะให้เธอเนี่ยไม่ได้ดีไปกว่าเธอนะคะ โดยทางตอนเนี้ยทางวงดนตรีเพชรบ้านแพงนะคะ เขาก็กำลังที่จะเดินทางไปประเทศลาวแล้วนะ เพราะว่าจะไปแจ้งความ เพราะว่าสาวลาวคนนี้นางมะลิคนนี้เนี่ยนะคะ น้องมะลิคนนี้เนี่ยเธออยู่ประเทศลาวนะคะ เธอไม่ได้อยู่เมืองไทย ดังนั้นจึงต้องเดินทางไปประเทศลาวเพื่อที่จะไปแจ้งความที่โน่นเนาะนะคะ เพราะแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทและทำให้คนอื่นเขาได้เสียหายนะคะ เพราะว่าเธอไปว่าให้คำล่าวงตะคอนได้เป็นนักร้องที่ไม่มีอะไรอะ ทำไมถึงไปฟังเพลงอย่างนี้ของนักร้องสาวคนนี้ ทำไมคนไทยชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่เนี่ยคือการดูถูกและหมิ่นประมาทกันชัดๆเลยนะคะ แถมยังมาว่าให้คนไทยเราอีกว่าโง่หัวโบราณไปฟังอะไรคนอย่างนั้น เสียงก็อย่างนี้ ทำไมคนไทยชอบแบบนั้นเหรอ อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ตอนเนี้ย <coughs> การที่เราทำให้คนอื่นเขาเสียหาย หรือว่าทำให้คนอื่นเขาต้องได้รับผลกระทบอะไรเนี่ย มันเป็นการไม่ดีนะคะ เพื่อนๆจ๋า มันเป็นการไม่ดีเลย เพราะว่าทำไมเราจะต้องไปทำอย่างนั้นนะคะ การที่เราเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน หรือว่าเราควรที่จะรักใคร่กัน เราควรที่จะเห็นการที่คนหนึ่งไปได้ดีมีความสุขและได้รับการสนับสนุนนะคะ จากเรา เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็น อาจจะเป็นยังไงล่ะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เมื่อเขาดังแล้วเขาอาจจะมาดึงเราไปก็ได้อะไรอย่างนี้ เธอไม่คิดถึงตรงนี้เนาะ เธอกลับไปคิดว่าคนอื่นดังอ่ะ เราอยากจะให้เขาดับลงมาเพื่อว่าเหยียบเพื่อนเอาตัวเองขึ้นไปนะคะ เนี่ยเหมือนเลยนะคะ เหมือนกับว่าเธอเหยียบเพื่อนแล้วเอาตัวเองขึ้นไปเลยนะ เพื่อที่จะให้สกัดดาวดวงเด่น ให้เขาได้ดับลงมา แล้วเธอเอามาพูดแบบนี้ เธอคิดว่าเขาจะว่าเธอดี แล้วเธอจะได้เป็นดาวดวงเด่นขึ้นไปอะไรอย่างนั้น ผิดถนัดเลย เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังจะได้รับบทเรียนอย่างสาสมเลยจากวงดนตรีชื่อดังของเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็สาวคำล่าที่กำลังจะเดินทางไปประเทศลาว เพื่อที่ไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทให้กับเธอและคนไทยทั่วประเทศเลยนะคะ ทีนี้แหละเธอก็จะได้รู้ละว่าการที่ทำอะไรลงไปแล้วเนี่ย การที่ทำอะไรเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความที่ไม่ได้คิดและไม่ได้ตรึกตรองเนี่ย ผลตอบรับกลับมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง สาวคนนี้เนี่ยไม่มีความสำนึกเลย ฟังเขาพูดแล้วฟังเขาพูดเห็นไหมคะคลิปหัวข้อที่ป้าเดือนให้ฟังไปเขาไม่มีสลดหรือว่าเขาไม่มีอะไรที่แบบว่า เกรงกลัวเลยว่า เขาจะมาหาตัวเองอยู่แล้วเขาจะมาแจ้งความตัวเองอยู่แล้วเขาจะนั่นยังมีการ พูดจาแบบน่าระรื่นยิ้มระรื่นให้กับคนอีกนะคะอย่างที่นุชดาวเขาไปสัมภาษณ์นั่นก็เหมือนกันนะคะเธอก็ยอมรับตรงๆว่าเธอด่าเขาแล้วก็ด่าไปแล้วด้วยอันนี้ก็อาจจะขอชมหน่อยนึงแล้วกันเธอยังยอมรับโดยตรงว่าเธอ ด่าจริงแต่สาวลาวอีกสองคนที่ว่าเมืองไทยสกปรกแล้วก็ มีแต่สลัมแล้วก็ สาวลาวที่เป็นข้าราชการคนนั้น ไม่ยอมออกมารับผิดชอบคำพูดของตัวเองเลยนะคะอันนี้ยิ่งแย่เข้าไปหนักเข้าไปอีกแล้วทั้งสองคนนี้ก็จะสร้างความแตกแยกสองสามคนสิแล้วก็สามคนสี่คนแล้วนะคะคนลาวที่มาว่าให้เมืองไทยแล้วเนี่ย เขาไม่คำนึงถึงผลกระทบระหว่างประเทศเลยทั้งที่ประเทศลาวเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันกับประเทศไทยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ประเทศลาวเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทยมาตลอดไม่ว่า จะเป็นเรื่องอะไรต่างๆขอความช่วยเหลือมาคนไทยเราไม่เคยนิ่งเฉยนะคะคนไทยเราก็ถ้าช่วยเหลือตรงไหนได้เราก็จะช่วยหรือว่าทำสิ่งไหนเพื่อ ให้ คนหนึ่งได้ มีความสุขขึ้นหรือว่าได้ดีขึ้นให้หมดความปลดความทุกข์ยากให้กับอีกคนหนึ่งได้ไทยเราก็จะทำนะคะแต่ถ้าเธอสาวลาวหลายๆคนออกมาพูดจาแบบนี้เนี่ยมันสร้างความกระทบระหว่างประเทศมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคนไทยก็เห็นความอนาจใจของคนลาวที่ออกมาพูดเนี่ยไม่มีมันสมองกลับไปดีกว่าไหมอ่ะป้าเดือนจะพูดอย่างนี้เลยนะคะเพราะทั้งที่คนไทยเขาจะไม่พูดเรื่องอย่างนี้แล้วเขาจะไม่เอาเรื่องอย่างนี้มาพูดกันแต่ทั้งสองสามสาวเราเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องที่มาแซะมาแนะกันแหนคนไทยเราอยู่ตลอดเวลาว่าคนไทยเราอย่างโน้นว่าคนไทยเราอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยป้าเดือนอาจอยากจะบอกว่ามันเป็นความอิจฉาโดยส่วนตัวมากกว่านะคะไม่ได้ว่าเป็นส่วนรวมเอาเป็นส่วนตัวของเธอเองเลยดีกว่าเพราะว่าเธอมาว่าให้ประเทศไทยเราเธอมาว่าให้คนไทยเรา แบบคนไทยเราน่ะไม่ค่อยได้ถือสาเท่าไหร่แต่บอกก่อนนะคะว่าบางคนนะคะบางคนคำพูดรุนแรงขนาดนี้เนี่ย บางคนอ่ะเขาไม่ลืมนะคะว่าคนลาวเอามาพูดไว้อย่างไรบ้างการตอบรับตรงนี้เธอจะได้รับกับผลลัพธ์กับการกระทำของเธออย่างสาสมเลยจริงๆนะคะถ้าเธอคิดว่าเธอพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นการสนุกสนานแต่ผลลัพธ์ที่เธอจะได้รับกลับมานั้นน่ะ มันจะสนุกจริงๆนะคะป้าเดือนยอมรับว่ามันสนุกมากๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะสกัดดาวรุ่งเขาเพื่อจะเหยียบเพื่อนเอาตัวเองขึ้นไปนะคะ ต้อง ถึงกับต้องเอาประวัติของเพื่อนเนี่ยมาขุดคุ้ยว่าเพื่อนไม่ดีว่าเพื่อนอย่างโน้นอย่างนี้เอามาประจานให้ชาวโลกเขารู้แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเนี่ยมองเห็นว่าสาวคำล่าลำตะคองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีนะคะแล้ว เธอจะได้เป็นดาวดวงเด่นขึ้นไป เพื่อแทนที่คำล่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปไม่ได้เพราะคำล่าเนี่ยเขามีคนดูแลเขาอยู่แล้วเขามีคนที่จะคอยสนับสนุนแล้วมีคนที่จะ ปกป้องเขาอยู่นะคะคนไทยหลายๆคนก็เป็น FC ของ คำล่าเนาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะสาวมะลิคนนี้เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอว่าให้กับ FC ที่มา ว่าให้กับเธอ ถ้าเธอเป็น YouTube แล้วเธอยอมรับไม่ได้กับคำ ตอบหรือว่าคำพูดของ FC ต่างๆนั่นน่ะ มันก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์แล้วนะคะเป็นยูทูบเบอร์เธอต้องยอมรับให้ได้ว่าคำตอบมาคำคอมเมนต์มาจะไม่มีคำดีเสมอไปจะมีคนชอบเราแล้วก็มีคนไม่ชอบเราทั้งที่ยังไม่เคยเห็นเราเลยแต่ทั้งที่ก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับเราเลยเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าเราแล้วเนี่ยมีเยอะไปนะคะเราจะต้องยอมรับสิ่งนั้นให้ได้ว่า สิ่งที่เขาพูดมานั่นน่ะ มันคือคำติชมนะคะเราเป็นผู้เสนอเราจะต้องยอมรับตรงนั้นให้ได้ไม่ใช่ว่าเขาพูดมาแล้วเนี่ย เรารับตรงนั้นไม่ได้เราก็จะด่าด่าด่ากลับไปช่องคุณปลิวแน่นะคะช่องคุณปลิวแน่คุณเป็นยูทูบเบอร์คุณจะต้อง หนักแน่นได้รับความกดดันและคุณจะต้องได้รับสิ่งตรงนั้นคุณจะต้องตระหนัก อยู่เสมอว่า ทุกครั้งที่เขาพูดมาคุณจะต้องยอมรับให้ได้คุณ พูดไปคุณก็ต้องยอมรับคำพูดของเธอของคุณเองนะคะ เราเป็น เพื่อนกันเราเป็นช่อง YouTube นะคะเราจะต้องหาสิ่งดีๆและสิ่งที่สร้างสรรค์มาให้กับช่องของเราไม่ใช่ว่า มาคอยยุแยงตะแคงรั่วให้สองประเทศได้ทะเลาะกันให้คนไทยคนลาวเราต้องมาใส่กันเองทั้งที่บ้านพี่เมืองน้องของเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องมามีจิตอะไรอะปฏิพัทธ์หรือว่าอะไรต่อกันอย่างนั้นนะคะเรารักกันได้เพราะเราบ้านพี่เมืองน้องกันเราก็เกลียดกันได้เพราะเป็นความ รู้สึกส่วนบุคคลนะคะส่วนตัวกันอย่างที่ประเดือนว่าไปเมื่อกี้นี้แต่เราอย่าทำให้ประเทศชาติต้องแตกแยกคำว่าประเทศชาติต้องแตกแยกเนี่ยมันคือตัวการสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้ใครหลายๆคนมองความไม่ดีของเธอเองนะแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองน่ะทำอะไรผิดแล้วเราจะลอยนวลอยู่ได้โดยที่ใครทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ประเทศลาวถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนถ้าเขาเอาจริงๆอ่ะเธอก็หนีไม่พ้นแต่ในกรณีสาวมะลิคนนี้เนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะคะเตรียมตัวได้เลยมีเงินเท่าไหร่ที่จะสูญเสียให้กับ คณะหมอลำคณะนี้ แล้วก็เตรียมตัวที่จะหาเงินหาทองมาดูแลตัวเองได้เลย แล้วตัวเองอ่ะจะทำยังไงนะคะ เงินนั้นน่ะไม่ใช่น้อยๆ แล้วถ้าเธอต้องไปติดคุกล่ะ ถ้าเธอไม่มีเงินจ่ายเธอก็ต้องติดคุกเนาะนะคะ กับคำดูถูกและหมิ่นประมาทของเธอเอง การที่วงดนตรีใหญ่ขนาดนั้น หรือว่าคนไทยหลายๆ คนถ้าเขาร่วมกันแจ้งความเนี่ย เธอไม่มีที่ยืนเลยนะ เธอไม่มีที่ยืนเลย เพราะฉะนั้นอย่าได้ทำอะไรให้คนอื่นต้องระคายเคือง ก่อนที่จะพูดไป อย่ายิ้มระรื่นด้วยใบหน้า แต่น้ำตานั้นเช็ดหัวเข่านะคะ เธอเป็นอย่างนั้นจริงๆ เธอยิ้มระรื่นยอมรับว่าเธอทำเอง แต่น้ำตาเธอกำลังจะเช็ดหัวเข่าอยู่ตอนนี้เนาะนะคะ แล้วยังไงก็ลาไปแล้วแค่คลิปนี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยเนาะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วไง แล้วแต่ด่าคนไทยทุกคน ด่าคนไทยที่เป็น FC น้องนะคะ ได้ด่าจริง คือด่าคือด่าค่ะ ด่าคือด่า ตรงจะบอกว่าไม่ได้ด่า ไม่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ไม่พูดค่ะ